มีเพื่อนตามมาแล้วให้มาสวยครับกฤษณะ เก็บได้แล้วแปะคืนหลังแล้วยิงเน้นๆเลยครับโอ้โหจะตรงตัวครับเอกสิทธิ์
โอ้โหมาเน้นๆครับยิงด้วยขวาลูกนี้แต่เลือกที่
แต่ยิงโดนไม่ดีบอลอยู่ที่เคซาโนะทางซ้ายครับเคซาโนะปาดเรียกมาแล้วโอ้โหชาลุนิต เจนรบครับแม่โดนไม่ดี
อือหือโอ้ศุภวัฒน์เองก็ถือว่า ยืนตำแหน่งดีเลยครับไม่ตกใจเลยนะครับโอ้จังหวะที่พุ่งเข้าไปของเจนรบครับโอ้ตอนนี้นี่เกมบุกมาซ้ายขวาเลยนะครับของทางพลังการครับ
จะฟ้องเอาแฮนด์บอล
ยัดมาตรงนี้ของเคซันโด อืม
แต่ เหมือนเหมือนจะมีแขนกลางนะครับ
ห้าปีส่วน พลังการนี่เป็น ประสิทธิ์นะครับ สี่สิบเอ็ดปี
โอ้โหแล้วจังหวะนี้เกือบไปครับมา เจนรบครับมาวันนี้โอกาสของเจนรบหลายครั้งนะครับในช่วงยี่สิบนาทีแรกแต่ ศุภวัฒน์ยังปัดทิ้งออกไปครับดูครับมงเช็ด
สะบัดคนเดียวด้วยครับมาลูกเปิดของพงษ์พัฒน์ครับ ให้กับเจนรบมงสะบัดที่เสาแรกแล้วก็โดนปัดออกไปได้ครับ โอ้จังหวะนี้บอลนี่กำลังจะฮุกเสียบใต้ขาเลยครับ
ศาสนพงษ์เปิดมาเสาแรกแล้ว ยังเก็บได้เคซาโนะตวัดมาแล้วยิงดูโอ้ยจดจ่อมาละโอ้โห บอลนั้นมันไปตรงตัวศุภวัฒน์ครับปัดทิ้งออกไป
โอ้มาไล่เองครับไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันครับ โอ้โหจอจอคนเดียวไม่มีใครเข้าประกบครับโอ้เป็นซูเปอร์เซฟของศุภวัฒน์ สีโนทัย ดูจังหวะที่ สกัดออกมาซาโนะเก็บได้แถวสองยัดเข้าไปโอ้โห ยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับทางฝั่งของมาร่า ว่าลูกนี้กูต้องชมปฏิกิริยาของศุภวัฒน์ครับ
แต่ตัดได้สวยครับพลังการหาแล้วครับแล้วแทงขึ้นหน้ามาเจนรบเจนรบ บอลในเขตโทษ เจนรบยิงเองเสาแรก แต่ว่าศุภวัฒน์ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
ว่าจังหวะนี้ตัดสินใจยิงเองครับทางเจนรบสำเภาดีครับ โอ้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเลือกที่จะยิงไปที่เสาแรก จังหวะที่ประคองตัวโยกกับเข้าไปด้านขวาครับอืม เหมือนทำท่าจะจ่ายแล้วขอยิงเองครับ
พงพัฒน์มาเจนรบเจนรบตวัดยิงติดบล็อกกฤษณะแม่
พยายาม
อู้ทดน้อยนะครับสี่นาที
ครับ พยายามจะปราบที่เสาสองครับกฤษณะเกษมกุลวิไลครับ จังหวะนี้เจนรบยิงติดบล็อกแล้วก็มาเข้าทางกฤษณะจับขวางัดตรงนี้ ว่า ศุภวัฒน์ไม่หลงครับ
ซาโนะเก็บได้ ซาโนะสายตักข้ามกลับไปใหม่มงตั้งย้อนกลับมาแล้วกฤษณะตวัด
จังหวะตวัดนี้เข้ากรอบเลยครับ
เกซาโนะกระชากขึ้นมาซาโนะ ปาดเข้ามาแล้วทัดโอ้โหลูกนี้ ยังยิงแล้วไปตรงตัวศุภวัฒน์ครับโอ้โหเจนรบวันนี้เจนรบนี่ หลายจังหวะที่เขาน่าจะใส่สกอร์ได้นะครับ
อืมต้องชมการกระชากของซานุเลยครับ มาบอลติดเท้าแต่ว่าก็ยังกระชากมาแล้วเปิดโอ้โหไปตรงตัวครับ
แต่เขาก็ทำได้ดีแล้วนะครับ
ว่าจิ้มก่อนแต่ว่าไปตรงตัวของสุวัฒน์ ศรีโนไทยครับ
เทซาโนะซาโนะซัดด้วยขวาหู้ชกทิ้งออกมา แล้วเปิดลูกนี้ลึกครับ เอาละครับเต็มมุมครับ เปิดข้ามมามา รับไปได้ครับศุภวัฒน์
ช่วงเวลาแบบ สำคัญครับมันช่วงทดเวลาการแข่งขันด้วยครับ
แล้วปัดเอ้า อือหือ คือปัดแล้วบอลมันอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
คือแปะแล้วหันมาเจอบอลครับ
สู่ชาวเปิดบอลชัดแลบแล้วมารับไปได้ศุภวัฒน์
จังหวะฉลับแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาเบียดเลยครับ แปดสิบสี่ครับส่วนพลังการครับได้ประตูจากกฤษณะเกษมกุลเวลานาทีห้าสิบเก้าและเจนรบสำเภาดีครับ